สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีการสปอยหนังสั้นมาฝากกันนะคะ เมื่อชีวิตของวัยเรียนนั้นคือวันที่สวยงาม และเวลาที่จะตามหาความรักครั้งแรก ซึ่งอาจต้องเผชิญกับความกล้าที่จะเสี่ยงกับมันสักครั้ง ก็มาเอาใจช่วยกันนะคะว่า ชายหนุ่มนักกีฬาสุดขี้อายจะกล้าสารภาพรักหรือเปล่า เรามาลุ้นและเอาใจช่วยกันได้เลยค่ะโจยุนยองรับบทเป็นพักเซจีพระเอกของเรื่อง เป็นนักกีฬาว่ายน้ำของโรงเรียน วอนจีอันรับบทเป็นอิมอายอง นางเอกของเรื่องเป็นนักเก็ตลีลา เปิดเรื่องมาที่พักเซจีพระเอกของเรื่องกำลังเดินพูดคุยมากับเพื่อน เพื่อนนั้นก็ได้พูดว่าอิมอายอง หรือนางเอกกำลังคบกับยูจุน ซึ่งเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เพื่อนอีกคนก็พูดว่าสงสัยนางเอกจะบ้าไปแล้ว มันไม่จริงใช่หรือเปล่า แล้วทำท่าทีร้องไห้เพราะว่าชอบนางเอกด้วย เอาจริงๆ ใครๆก็ชอบนางเอกแล้วก็แกล้งล้อพระเอกว่าร้องไห้สิ เพราะเพื่อนก็รู้ว่าพระเอกนั้นก็แอบชอบนางเอกฝ่ายเดียวมานานแล้วเหมือนกัน ขณะที่เดินมาถึงทางโค้งตรงบันไดเพื่อนก็ส่งซิกว่านางเอกกำลังเดินมา เพื่อนอีกคนก็กระโดดมาเล่นด้วยเพราะไม่รู้ว่าพูดอะไร และก็ต้องหยุดชะงักในความสวยของนางเอก เธอเป็นราวกับไอดอลของโรงเรียนที่ใครๆก็ต่างหมายปอง พระเอกก็ได้แต่ยืนมองเธอเดินผ่านไป แต่มันก็ต้องทำใจไม่ให้สั่นไหว เมื่อนางเอกนั้นได้หันมามองพระเอกก่อนจะเดินผ่านไป โลกทั้งใบของพระเอกแทบหยุดนิ่งในความน่ารักสดใสของเธอ แต่ก็ต้องทำได้เพียงแค่มองเธอเดินผ่านไป นอกจากนี้ซึ่งพระเอกนั้นก็อาศัยอยู่กับพี่สาวเพียงสองคนค่ะ พระเอกก็บ่นพี่สาวที่ไม่บอกว่าจะไปค้างข้างนอกด้วย ก่อนจะไปฝึกว่ายน้ำต่อมาขณะที่พระเอกกับเพื่อนได้นั่งคุยกันอยู่ เพื่อนๆของพระเอกก็พูดว่าเขาจะไปสารภาพรักกับนางเอกและชวนเพื่อนๆไปสารภาพรักด้วย คือใครๆก็ชอบนางเอกนั่นเองค่ะ ใครดีใครก็ได้ว่างั้น อยู่ที่นางเอกจะเลือกใคร หากผิดหวังก็จะได้เจ็บเป็นเพื่อนกันจนพระเอกได้แต่มองแบบเศร้าๆ ก่อนจะลุกออกไปเพื่อนก็ชวนพระเอกไปสารภาพรักด้วย แต่พระเอกบอกว่าทำไมต้องไปด้วย ทำท่าทีไม่ยอมรับว่าชอบนางเอกพระเอกกับเพื่อนๆก็ได้มาที่ห้างกัน ที่นี้มีลานสเก็ตด้วย แล้วพวกเขาก็ต้องตะลึงกับนางเอก ที่กำลังเล่นสเก็ตอยู่ด้วยท่าทางที่สวยงาม ยิ่งคลั่งไคล้เธอเข้าไปอีก แถมนางเอกก็ยังส่งยิ้มมาทางนี้ด้วย ทำเอาหวั่นไหวไปตามๆกัน พระเอกก็ยิ้มและได้โบกมือทักทายนางเอก เธอก็โบกมือทักทายกลับมา แต่เพื่อนๆตรงนั้นเหมือนจะคิดว่านางเอกโบกมือให้พวกเขาต่างก็ดีใจกันยกใหญ่ คิดว่าต้องเป็นตัวเองแน่ๆ พระเอกก็ได้แต่จ้องมองนางเอกกับท่วงท่าลีลาที่งดงามของเธอ หลังจากนางเอกซ้อมสเก็ตเสร็จก็ได้มานั่งพักอยู่ แล้วเพื่อนๆของพระเอกก็ตัดสินใจที่จะเดินเข้าไปสารภาพรัก แต่ทุกคนที่เข้าไปก็ต่างต้องผิดหวังกันหมด ได้แต่กอดกันเสียใจ ซึ่งมันก็ไม่ได้เกินความคาดหมายอะไรของพวกเขาอยู่แล้ว เหมือนเสี่ยงโชคก็เท่านั้นจากนั้นนางเอกก็ได้เดินมาเจอกับพระเอกถามว่าพระเอกมาสารภาพรักด้วยงั้นหรอ เขาก็บอกว่าเปล่าแค่ตามเพื่อนๆมา เอาจริงๆพระเอกก็กลัวผิดหวังละค่ะ จึงไม่กล้าสารภาพ พระเอกบอกว่าเพื่อนๆของเขาอาจดูแปลกๆสักหน่อย แต่ก็ไม่ใช่คนไม่ดีอะไร ซึ่งนางเอกก็มองว่ามันเป็นความทรงจำที่ดีกับเรื่องแบบนี้ไม่ได้คิดอะไรมาก เมื่อพระเอกหันหลังจะกลับนางเอกก็ได้เรียกชื่อเขาแล้วก็บอกว่าสุขสันต์วันคริสต์มาสพร้อมกับรอยยิ้ม พระเอกก็บอกว่าเช่นกันสุขสันต์วันคริสต์มาสพร้อมกับรอยยิ้มอย่างมีความสุขทำเอาเพื่อนๆต่างอิจฉา ซึ่งนางเอกก็คงจะชอบพระเอกอยู่นะคะ พระเอกนั้นก็ดีใจสุดๆวิ่งขึ้นบันไดแบบอารมณ์ดีมากๆจากนั้นพระเอกก็ได้ช่วยพี่สาวที่เป็นผู้จัดการโรงแรมดูแลความปลอดภัย ขัดขวางผู้ชายที่จะคิดสั้น ให้เขาช่วยพระเอกที่ทำทีมาฝึกซ้อมว่ายน้ำและเกิดเป็นตะคริวกำลังจมน้ำ แต่ด้านผิดแผนหลังชายคนนั้นลากพระเอกขึ้นมาบนสระได้ ก็ช่วยปฐมพยาบาลและผายปอดให้กับพระเอก จนพระเอกนั้นเสียใจมากที่เสียจูบแรกไปแบบไม่ได้ตั้งใจให้กับผู้ชายซะแบบนี้ ทำท่าที่จะร้องไห้ออกมากลับมาบ้านพี่สาวก็ขอบคุณพระเอกที่ช่วยเธอกับเหตุการณ์ที่สาวว่ายน้ำเพื่อให้ชายคิดสั้นได้มีความรู้สึกว่าได้ช่วยชีวิตคนและยังบอกกับพระเอกว่าหากชอบใครก็ให้จับเอาไว้แน่นๆไม่อย่างนั้นอาจต้องเสียใจภายหลังแล้วพี่สาวก็นึกได้ว่าปีก่อนได้เขียนจดหมายสารภาพรักให้เพื่อนสนิทซึ่งมันจะถูกส่งหลังจากหนึ่งปีซึ่งก็คือเวลาที่ใกล้จะถึงนี้แล้วจึงอยากให้พระเอกช่วยเอากลับมาให้หน่อยพระเอกก็ยอมช่วยและได้พบกับโปสการ์ดนั้นแล้วมันก็เขียนสารภาพรักเอาซะเขินเลยแต่เมื่อคนนั้นกำลังจะแต่งงานพี่เลยต้องการจบเรื่องนี้ หลังจากนั้นขณะที่พระเอกได้มาฝึกซ้อมว่ายน้ำเพื่อนก็ได้มาหาพระเอกทำให้เขาตกใจว่ามาทำอะไรกันตอนนี้เพื่อนๆทั้งสามคนนั้นก็ได้มาให้กำลังใจพระเอกเขาก็คิดว่าให้กำลังใจเรื่องว่ายน้ำแต่เพื่อนก็บอกว่าเรื่องของนางเอกให้พระเอกยอมรับหัวใจของตัวเองซะแต่พระเอกทำเมินเหมือนไม่ยอมรับว่าชอบนางเอกและจะเดินหนีไปเพื่อนจึงพูดว่าพระเอกชอบนางเอกไม่ใช่หรอซึ่งแน่นอนว่าเพื่อนๆก็มองออกจนไม่อาจทำไข่สือได้อีกต่อไปพระเอกก็พูดว่าชอบแล้วทำไมเกี่ยวอะไรกับพวกเขาด้วยเพื่อนอีกคนก็บอกว่านางเอกนั้นดูเหมือนจะรู้สึกดีกับพระเอกอยู่นะแต่พระเอกไม่ยอมทำคะแนนแบบนี้ใจของนางเอกจึงเริ่มเหินห่างออกไป พระเอกจึงถามว่าเราต้องทำยังไง เพื่อนก็บอกว่าได้บอกนางเอกแทนเขาแล้วว่าพระเอกนัดเจอกับเธอวันพรุ่งนี้ ทำให้พระเอกตกใจมากอะไรจะกระทันหันแบบนี้ เพื่อนก็ได้พรรณนาว่าได้เตรียมการเอาไว้ทั้งหมดแล้ว หลังเรียนเสร็จบนสะพานทางเดินที่แสนโรแมนติก พระเอกสารภาพรักกับนางเอก แต่พระเอกเหมือนจะไม่เอาด้วยบอกว่าจะเลิกคบพวกเขา เพื่อนจึงบอกว่าก็ได้งั้นทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เดี๋ยวพวกเราจะไปบอกนางเอกว่าพระเอกเปลี่ยนใจไม่สารภาพรักแล้ว จนทำให้พระเอกต้องยอมทำตามแผนนี้ เป็นไงเป็นกันละงานนี้ เช้ามาขณะที่พระเอกมาเรียน วันสุดท้ายก่อนปิดภาคเรียน ซึ่งก็ดูเหมือนว่างานนี้จะเป็นงานใหญ่ซะด้วย พวกเพื่อนของพระเอกก็ดันประกาศให้รู้กันทั้งโรงเรียนเลย พระเอกก็จัดว่าฮอตและเป็นที่สนใจของสาวๆอยู่พอสมควรเช่นกัน พอได้ข่าวว่าพระเอกจะไปสารภาพรัก จึงเป็นจุดสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ หลังจากจบคาบเรียนสุดท้ายของเทอมนี้ก็ถึงเวลานัดที่พระเอกจะไปสารภาพความในใจกับนางเอก แล้วเพื่อนก็ได้มารับพระเอกที่ห้องเรียน กอดคอพระเอกไปยังที่นัดหมาย ซึ่งเหมือนเป็นงานใหญ่ของโรงเรียนเลยที่ทุกคนต่างแห่ตามกันมาดู บอกเลยว่าถ้าผิดหวังจะขายหน้าแบบสุดๆแน่ เมื่อมาถึงสะพานทางเดินเชื่อมอาคารเรียน เพื่อนก็ผลักพระเอกออกไปหานางเอก ที่เธอเดินมาตามนัดพร้อมกับกองเชียร์อีกเยอะด้วยเช่นกัน ท่ามกลางบรรยากาศที่หิมะกำลังตก สองคนได้ยืนอยู่ตรงหน้ากัน นางเอกก็ถามว่าพระเอกมีอะไรจะพูดงั้นหรอ บอกมาสิ พระเอกก็เงียบอยู่ก่อนที่จะพูดว่าเมื่อวันขณะที่เขาซ้อมว่ายน้ำอยู่ เพื่อนทั้งสามคนก็มาหา แล้วนิ่งไป นางเอกจึงถามต่อว่าแล้วพระเอกจะพูดอะไรกันแน่ เขาก็พูดว่าฉันชอบเธอ นางเอกก็ถามว่าชอบใคร บอกว่าชอบนางเอกนั่นเอง นางเอกก็อมยิ้มแล้วก็ถามอีกครั้งว่าอะไรนะไม่ได้ยินเลย พระเอกจึงพูดว่าฉันชอบเธอเราคบกันเถอะ ทุกคนต่างส่งเสียงเชียร์กันใหญ่ในที่สุดพระเอกก็พูดสารภาพรัก แล้วนางเอกก็ตกลงที่จะคบกัน แล้วในวันคริสต์มาสนี้พวกเขาก็ได้มีช่วงเวลาที่มีความสุขด้วยกัน แล้วเรื่องราวของชายหนุ่มที่ใช้ช่วงเวลาสิ้นปีในการสารภาพความในใจ ในที่สุดก็ทำได้สำเร็จ กล้าที่จะพูดความในใจ ส่วนหนึ่งก็ต้องยกความดีความชอบให้กับเพื่อนที่คอยสนับสนุนเป็นอย่างดี หวังว่าทุกคนจะมีมิตรภาพและกล้าที่จะพูดความในใจสารภาพความรู้สึกออกไปนะคะ มันอาจสมหวังหรือผิดหวังก็ตาม แต่ก็ถือว่าได้ทำมันออกไปแล้ว ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ